สวัสดีค่ะอาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ ตอนนี้อาจารย์กิ่งฟ้าเปิดให้เช่าบูชานะคะสำหรับองค์เทพต่างๆค่ะ ซึ่งนำเข้ามาจากทางต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นประเทศอินเดีย แล้วก็ของไทยด้วยค่ะ ซึ่งทำพิธีอย่างถูกต้องแล้วก็คัดพลังงานมาโดยอาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถไปติดตามได้ทั้งหมด 2 ที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram และ Line OA Line Official นะคะ ไม่มีตัวแทน อาจารย์จะแปะลิงก์เอาไว้ใต้ description นะคะ สามารถไปกดติดตามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็น special คลิปมากๆที่อาจารย์กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้กับแฟนช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel เป็นอย่างมากเลยนะคะ เป็นดวงครึ่งปีหลังนะคะสำหรับคนทั้ง 7 วันนั่นเองนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ อาจารย์ขออนุญาตรวบยอดนะคะ เป็นพุธกลางวันพุธกลางคืนนั่นเองนะคะ แต่อย่างที่บอกจริงๆอ่ะจากใจจริงเลยนะ ตัวอาจารย์อยากทำดวงทั้ง 12 ราศีมาก แต่หลายๆปัจจัยนะคะค่อนข้างไม่สะดวกนะคะ ก็เลยคิดว่าทำดวงทั้ง 7 วันจะดีกว่านะคะ เพราะว่า 1 อาจารย์ยุ่งมากนะคะ <laughs> ตอนนี้ทำหลากหลายอย่างมากนะคะ อย่างที่อาจารย์ได้เปิดไปต้นคลิปนะคะ ว่าอาจารย์ได้ทำปล่อยเช่าองค์เทพนะคะ ที่อาจารย์คัดพลังงานมาเองทุกองค์นะคะ แล้วก็รวมถึง มีทั้งของไทยแล้วก็นำเข้ามาเองจากต่างประเทศอย่างเช่นอินเดียนะคะ องค์เทพหมายถึงว่าพระพิฆเนศเป็นต้นนะคะ เพราะอาจารย์นับถือพระพิฆเนศเพราะเนื่องจากตัวอาจารย์เองเป็นเด็กศิลปากรตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เราก็นับถือมาโดยตลอด เราใช้ไพ่พระพิฆเนศมาโดยตลอดนะคะ ก็เลยถึงเวลาอาจารย์ได้เขียน story เอาไว้เมื่อประมาณหลายสัปดาห์ก่อนนะคะ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะคะ ทั้งใน IG แล้วก็ Line OA นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ที่จะรับองค์เทพไปรบกวนเป็นอย่างสูงอ่านกติกาก่อนนะคะอาจารย์จะมี IG แยกสำหรับองค์เทพ แล้วก็ Line OA ที่แยกเอาไว้สำหรับองค์เทพโดยเฉพาะถ้าใครสนใจสามารถไปติดตามอ่านกติกากันก่อนได้นะคะถัดไปแล้วก็อาจารย์คิดว่าสุขภาพร่างกายของอาจารย์คาดว่าน่าจะไม่ไหว แต่ใจก็ยังอยากที่จะทำคลิป <laughs> ดวงครึ่งปีหลังให้กับทุกท่านอยู่เพื่อให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางอยู่ดีนะคะ ก็เลยคิดว่าดวงทั้ง 7 วันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ ให้กับทุกท่าน ฉะนั้นหวังไปอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะดูคลิปนี้เป็นแนวทางอย่างมีสตินะคะ อย่านำไปงมงายแล้วก็ใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูง แล้วก็สุดท้ายนี้อาจารย์บอกเสมอว่าจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำและก็ความคิดของเราและสติของเราไม่ใช่คำทำนาย หรือว่าคำพูดของอาจารย์นะคะ แต่นำสิ่งเหล่านี้มาเป็นแนวทางเป็น guideline ให้กับชีวิตของคุณได้ แล้วก็นำมาปรับ adapt ต่างๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณ แล้วก็มีพลังงานด้านบวกให้กับทุกท่านเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะตอนนี้นะคะอาจารย์คิดว่าเพื่อไม่การเสียเวลาอาจารย์จะไปเริ่มในการทำนายให้กับทุกท่านกันเลยดีกว่าค่ะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ เรามาดูดวงครึ่งปีหลังของคุณกันเลยดีกว่า ดูโดยภาพรวมนะคะ เป็นยังไงบ้าง Enlightenment, Courage, Capacity to love, Four of Cups, The Empress, Three of Cups, Six of Swords, The Wheel of Fortune โอเค โดยภาพรวมก่อนนะคะ คือพลังงานที่อาจารย์เห็นโดยภาพรวมอาจารย์มองว่าบางท่านอาจจะแปลว่าจบจากสิ่งเดิมที่มันไม่ใช่และเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันจะเป็นเหมือนดวงของคำว่า พลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีก็ได้ หรือบางท่านอาจจะแปลว่า ตอนนี้กำลังอัปเดตเวอร์ชันของตัวคุณเองอยู่จากสิ่งที่มันเลวร้าย สิ่งที่มันไม่ดีมันจะจบลง สิ่งดีๆกำลังจะตามมาสำหรับคนที่ มีความขยันหมั่นเพียรและตั้งใจอดทนในชีวิตของคุณนะคะ ถ้าคุณขี้เกียจก็เป็นไปตามนั้นนะคะ บอกเลยเพราะว่าพลังงานลักษณะนี้นะคะ เป็นคำว่าทำอย่างไรได้แบบนั้น คิดแบบไหนเป็นแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นจิตของเรา สติของเราสำคัญอันดับต้น อย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลเด็ดขาด หรือใช้อารมณ์เหนือสติของคุณนะคะสมองเราอยู่ตรงนี้ใช้ความคิดสติอยู่ข้างบนดีที่สุดนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณนะ คุณโดดเด่นในเรื่องคำพูดคำเจรจาโดดเด่นในเรื่องคำว่าการสื่อสารอาจจะเป็นสื่อออนไลน์ก็ได้ เป็นการสื่อสารได้ทุกชนิด พิมพ์แชทคุยพูดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ มันจะค่อนข้างโดดเด่นมากในครึ่งปีหลังของชาววันอังคารนะคะ คุณเองนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าต้องกลับย้อนไปทำอะไรเดิมๆเก่าๆ หรือว่าเอาตำราเดิมออกมารื้อฟื้น เอาสิ่งเดิมๆออกมาดูอีกรอบ บางท่านอาจจะต้องกลับไปทำงานแนวงานเดิม ที่เคยสมมติเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ย หรืออาจจะแปลว่า เป็นหนึ่งเราต้องรื้อคดีออกมา <laughs> หรือบางท่านอาจจะแปลว่าโดดเด่นในเรื่องคำว่าต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่น สื่อออนไลน์เทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆ จะค่อนข้างดีมากเป็นพิเศษนะคะ คุณเองจะมีความกล้าหาญมากยิ่งขึ้น มีความแน่วแน่ในจิตใจนะคะ มีความมั่นใจในสิ่งที่คุณทำมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นพลังงานมันขึ้นคำว่าคุณให้สิ่งอื่นคุณให้อะไรไป คุณจะได้แบบนั้นกลับมาจริงๆนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะแปลว่าให้ความขยันอดทนตั้งใจ สิ่งเหล่านั้นมันจะตอบแทนคุณว่าโอ้สิ่งต่างๆชีวิตของคุณดีขึ้นราบรื่นขึ้น ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มันจะเป็นอารมณ์นี้เลยนะคะ มันอาจจะแปลว่าช่วงนี้มี choice ให้คุณเลือก choice เนี่ยเป็นหลากหลายแบบได้นะคะ choice ในเรื่องคำว่าการงานชีวิตของคุณก็ได้ความรักก็ได้ มันอาจจะมีหลากหลาย choice ที่เข้ามาให้คุณเลือกสรรก็เป็นได้สูงนะคะ แต่บางทีอาจจะแปลว่าคุณมีความเบื่อหน่ายนิดๆหน่อยๆคือ ในพลังงานของชาววันอังคารอาจจะแปลว่าบางทีบางครั้งคุณอาจจะขี้เบื่อนะคะฉะนั้นควรหาอะไรหลากหลายอย่างที่ต้องทำนะคะควรที่จะบางทีถ้าทำงานอยู่แล้วออกจากตรงนี้ไม่ได้เราต้องทำก็หากิจกรรมงานอดิเรกทำเพื่อคลายเครียดซะแค่นั้นเองนะคะมันมีเวทางออกให้กับตัวคุณเสมอแหละนะคะแต่อาจจะแปลว่าช่วงนี้มีหลากหลายช้อยส์เข้ามาบางท่านอาจจะแปลว่าโอ้อาจารย์คะหนูสมัครงานไป 5-6 ที่อาจจะแปลว่ามีคนรับเราหลากหลายที่แล้วเราต้องมาเลือกอีกทีนึงเป็นหนึ่งสวยหล่อเลือกได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็มันจะเป็นอารมณ์ที่ว่ามันออกจากสิ่งเดิมที่มันไม่ใช่จริงๆเพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าปัดเป่าสิ่งที่มันชั่วร้ายปัดเป่าสิ่งที่มันไม่ดีปัดเป่าสิ่งที่มันรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคของชีวิตของเรานะคะออกไปแล้วก็รวมถึงเป็นการหมุนเวียนสิ่งที่มัน ควรที่จะเป็นของเราเข้ามาคือชัดมากมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับตัวคุณเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วก็รวมถึงมันมีโอกาสที่จะมีเรื่องน่ายินดีมีเรื่องที่ เรียกว่า ทำให้เราภูมิใจให้ครอบครัวเราภูมิใจหรือว่ามันมีข่าวดีมีปาฏิหาริย์ดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างมากเลยนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้คุณจงอดทนขยันหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆต่อไปและอาจารย์เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณเองสำหรับบางคนที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆนะคะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหามันจะปัดเป่าไปหรือว่าคุณได้รับการเรียนรู้ได้รับบทเรียนบททดสอบต่างๆแล้วมันเหมือนกับว่าคุณผ่านบททดสอบตอนนี้อาจจะเป็นบททดสอบที่มันง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะคุณทำได้คุณเก่งอยู่แล้วค่ะอาจารย์เชื่อแบบนี้อาจารย์ขอส่งกำลังใจให้คุณคุณทำได้อยู่แล้วสู้ๆนะคะดีมากๆค่ะเพราะว่าเนี่ยมันมีเรื่องน่ายินดีคุณอาจจะแบบมีเรื่องที่ทำให้คุณสุขใจมีความสุข เนี่ยประมาณนี้เข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ เรื่องการงานอาจารย์มองว่า เกิดความมั่นคงจริงๆแปลกนะพลังงานขึ้นการหยุดพักมันแปลว่าบางท่านอาจจะแปลว่าพักจากโปรเจกต์เดิมพับโปรเจกต์เดิมออกไปทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าจริงๆสุดท้ายยังขึ้นไพ่ The Sun อยู่นะคะคือยังขึ้นคำว่ามีความสุขใจมีความโดดเด่นรุ่งโรจน์นะคะมีความสภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะอาจารย์ก็มองว่าเกิดความมั่นคงแต่มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันจะต้องจบลงจริงๆนะคะแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันเป็นอัปเดตเวอร์ชันมากขึ้นกว่าเดิมบางท่านอาจจะแปลว่าเตรียมตัวที่จะไปทำงานอีกที่หนึ่งทำงานอีกรูปแบบหนึ่งนะคะมีการปรับเปลี่ยนระบบระเบียบต่างๆหรือบางท่านอาจจะแปลว่าทำงานต่อต่างประเทศบางท่านอาจจะเรียนเพิ่มเติมในเรื่องภาษาต่างๆเพื่อเอามาต่อยอดในเรื่องการงาน นะคะหรือว่าไปเรียนเรื่องใดๆก็ตามแต่ที่เอามาต่อยอดในเรื่องการทำมาหากินหรือการทำงานของคุณได้นะคะแล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าเนี่ยการเดินทางต่างๆใครที่ทำพวกบริษัทข้ามชาตินะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องใช้สื่อออนไลน์เยอะนะคะหรือว่าอะไรที่ต้องโคกับเกี่ยวกับแบบ international นิดนึงอ่ะจะยิ่งโดดเด่นเป็นพิเศษหรือว่าใครทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายการช่วยเหลือคนอื่นอย่างเช่นหมอแพทย์พยาบาลเป็นต้นหน่วยกู้ภัยอะไรเงี้ยคือ ในเวลาเดียวกันคือมันเป็นอาชีพ แต่ในเวลาเดียวกันก็คือการช่วยเหลือคนด้วยในเวลาเดียวกันก็คือมันค่อนข้างดีอะค่ะค่อนข้างพุ่งตรงงานมันเยอะแหละงานวิ่งเข้าชนแต่ก็คือว่าคุณต้องท่องไว้ว่าโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำนะคะแล้วรวมถึงบางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ตำแหน่งได้งานที่ดีมากขึ้นคุณอาจจะแปลว่าช่วงนี้สติปัญญาของคุณโลดแล่นมากเลยนะการงานของคุณราบรื่นมากค่ะไม่มีอะไรต้องติมากมายเอาจริงราบรื่นดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็บางท่านถ้าจะคิดเปลี่ยนงานต่างๆคือทำได้ถ้าที่ใหม่รับเราแล้วหรือว่าบางท่านถ้าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆในบริษัทหรือสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของอยู่หรือเพิ่ม Product อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปทำได้ทำเลยนะคะมันเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีจริงๆเป็นการอัปเดตเวอร์ชันตัวคุณเองมือถือยังอัปเดตเราเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ได้อัปเดตเวอร์ชันขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งนะคะ next level นะคะ <laughs> ถัดไปนะคะเรื่องการเรียน การเรียนรู้สึกว่าขี้เกียจนะเรา <laughs> ขี้เกียจเปล่า ถ้าขี้เกียจต้องทำไงคะก็ต้องขยันแค่นั้นเลยเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าเดี๋ยวทำบ้างเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวหยุดพักเดี๋ยวก็มา alert อะไรเงี้ยอันนี้ต้องปรับนะคะคืออาจารย์เห็นแล้วมันเหมือนเขาว่าเป็นการหยุดพักอะไรบางอย่างจริงๆเนาะแปลกเนาะสำหรับชาววันนี้เนี่ยวันอังคารมันเหมือนกับว่าหยุดพักเดี๋ยวทำต่อมันอาจจะแปลว่ามีความขี้เบื่ออยู่ในตัวจริงๆด้วยเรื่องอารมณ์ของคุณเนี่ยอย่าใช้ให้มันเป็นใหญ่นะคะเรื่องการเรียนก็เช่นเดียวกันขยันให้มากกว่านี้แล้วจะประสบความสำเร็จค่ะมีโอกาสสอบผ่านสอบได้สูงแต่ถ้าคุณขี้เกียจก็เป็นไปตามที่คุณทำนั่นแหละเนี่ยจริงๆพลังงานขึ้นคำว่าจะสอบผ่านสอบได้แล้วก็รวมถึงเรื่องการเรียนของคุณจริงๆอ่ะมันโดดเด่นมากนะคะในครึ่งปีหลังแต่แค่ว่าต้องพยายามให้มากกว่านี้ถ้าใครที่ต้องทำงานกลุ่มช่วงนี้ระวังหนึ่งอย่างเลยก็คือว่าแบ่งงานให้ชัดเจนจะได้ไม่มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมเพื่อนที่เราทำงานกลุ่มด้วยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติมันมีเรื่องอะไรเราก็คุยกับอาจารย์ ที่เราไว้ใจหรือปรึกษาผู้ใหญ่คือเหมือนเราต้องการคำปรึกษาต่างๆจากเรื่องการเรียนหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่อาจารย์มองว่าจะมีครูบาอาจารย์ที่เราศึกษาเราเรียนอยู่ คอย support และช่วยเหลือเราอยู่จะมีคนใดคนหนึ่งที่ดีกับเรามากๆอยู่แล้วนะคะก็แปลว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตาด้วยนั่นแหละถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรื่องการเงินช่วงนี้หมุนเงินมือเป็นระวิงเหมือนกันนะคะหมุนเงินคล่องอยู่ถ้ามองในแง่ที่ดีก็คือหมุนเงินเก่งหาเงินได้เรื่อยๆใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกอสังหาต่างประเทศอย่างที่อาจารย์บอกคือดีมากๆเงินจะเข้ามาสะพัดมากเงินเข้ามาดีมากนะคะมีโอกาสที่จะรับทรัพย์หลากหลายช่องทางนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เงินมันหมุนเงินก็จริงแต่ก็คือไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนอะไรก็คือหมุนมาได้เรื่อยมีออกไปก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆคือใช้เงินเก่งแต่ก็หาเงินเก่งในเวลาเดียวกัน เพราะมันขึ้นการหาเงินเนี่ยขึ้นการหาเงินหาเงินได้เก่งมากๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้บางท่านถ้าจะ ใช้เงินเนี่ยต้องระวังอันนี้คือเตือนในเรื่องสุขภาพไปเลยแล้วกันเรื่องการใช้เงินคุณระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสายตาบางคนอาจจะต้องตัดแว่นค่าสายตาเปลี่ยนหรือว่าบางทีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบริเวณด้านบนเนี้ยต้องระวังนิดหนึ่งนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าไปเสริมสวยเสริมหล่อทำศัลยกรรมอะไรเงี้ยก็ได้แต่อย่างที่บอกก็คือดูดีๆละกันจะฉีดนู่นฉีดนี่ก็ดูแพทย์ที่ไว้ใจได้แล้วก็มีมาตรฐานด้วยละกันจะได้ไม่มีการผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าต้องเสียเงินไปกับตรงจุดนี้เยอะนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าขอพูดอีกหนึ่งอย่างถ้าอย่างที่อาจารย์บอกใครจะไปเรียนต่อต่างประเทศทำงานต่อต่างประเทศไปได้เลยช่วงนี้อาจจะแปลว่าต้องเสียเงินไปกับเรื่องการเรียนภาษาหรือไปต่างประเทศหรือไปท่องเที่ยวก็ได้ก็คือเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะ ทำได้เพราะว่าจริงๆโดยภาพรวมในเรื่องการเงินของคุณมันหามาได้เรื่อยๆอยู่แล้วมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะแล้วก็รวมถึงการเงินของคุณน่ะอย่างที่อาจารย์บอกคือมันเข้ามามากกว่า1ช่องทางบางท่านอาจจะมีอาชีพหลักอาชีพเสริมบางท่านในหนึ่งอาชีพของคุณอาจจะทำหลากหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็คือการเงินของคุณค่อนข้างที่จะได้แบบสมมติค่าคอมมิชชั่นได้เงินพิเศษอะไรตามมาค่า OT อะไรก็ว่ากันไปมันจะมีเงินเข้ามาเป็นพิเศษอยู่นะคะฉะนั้นไม่เดือดร้อนในเรื่องการเงินถือว่าดีนะคะเรามาดูต่อนิดนึงนะคะในเรื่องความรักนะคะความรักเป็นยังไงบ้างคนโสด คนโสดอาจารย์มองว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่สูงมากๆ คนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนที่รู้สึกว่าศีลเสมอกันไปได้ดีต่อกัน แล้วก็ถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองนะถ้าคุณเปิดใจมีสังคม หรือว่า เหมือนบางคนอาจจะแปลว่าทำงานแล้วเจอบางท่านอาจจะแปลว่าเจอผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้แต่คือคุณต้องดูคนดีๆอยู่ดีทั้งเจอตัวหรือสื่อออนไลน์ต่างๆก็ไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้แต่ถามว่ามันเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าถูกตาต้องใจไหมอาจจะเป็นคำว่านิสัยหรือว่าทัศนคติ ไปกับคุณได้ดีมากมีโอกาสเจอเนื้อคู่สูงมากๆถ้าสมมติคุณแบบไปต่อกันได้จริงๆอะค่ะดูแลหัวใจกันดีมากๆก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นคู่แท้ในที่สุดคือคู่ชีวิตหรือว่าอยู่กันได้ทนมากกว่าเนื้อคู่นะคะมีโอกาสสูงมากๆนะคะอาจจะเป็นรักต่างวัยได้คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะอาจจะไม่เชิงรักต่างวัยแต่ความคิดเขาโตกว่าอายุที่เขาเป็นหรือแม้กระทั่งความคิดอาจจะโตมากกว่าเราด้วยซ้ำไป มันจะเป็นแบบนี้มีคนที่หน้าตาโอเคด้วยหน้าตาแบบ โอเคแบบดูดีอ่ะเหมือนเป็นอาหารตามากๆอ่ะ <laughs> ก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณก็เป็นได้นะคะสำหรับคนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนไพ่ขึ้นการเดินออกจากกัน แล้วไพ่ก็ขึ้นคำว่าถ้ามันไม่ใช่จริงๆอาจารย์มองว่าคุณอาจจะมีการเลิกคุยกันหรือเห็นธาตุแท้ซึ่งกันและกันและแต่ไพ่ก็ยังขึ้นคำว่าฟื้นฟูนะคะอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าอาจจะมีคนใหม่เข้ามาแล้วดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะมี คือเอาเป็นว่าคนที่คุณคุยอยู่ถ้ารู้สึกคุยแล้วมันไม่คลิกมันไม่ใช่จริงๆอาจารย์มองยังเป็นรักเผื่อเลือกอยู่ก็ยังแปลว่าตัวคุณหรือตัวเขายังมี choice ที่ยังสามารถที่จะเลือกสรรได้ก็ไม่ผิดถ้าเราโสดเขาโสดอะไรเงี้ยแต่อาจารย์ก็ขอเตือนเสมอนะคะเรื่องความรักอย่าผิดศีลธรรมข้อ3อย่าไปแย่งของใครเขามาที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วถ้ารู้แล้วถอยทันทีนะคะเพราะว่าไพ่อะมันขึ้นชัดเจนมากว่าคนที่คุณคุยอยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สบายใจตั้งแต่ต้นรู้สึกว่าแปลกๆตั้งแต่ต้นยังไม่ทันได้คบกันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่น่าใช่บางทีบางครั้งอ่ะมันต้องเชื่อเซนส์ของตัวคุณเองด้วยแต่ไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อเซนส์ทุกอย่างต้องใช้เหตุผลใช้หลักความเป็นจริงผสมกับเซนส์ของคุณได้ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตั้งแต่ต้นก็คือไม่ใช่แต่อย่างที่บอกไพ่ก็ขึ้นฟื้นฟูมันแปลว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามานะคะฉะนั้นก็ค่อยๆดูกันไปสำหรับคนที่มีแฟนหรือแต่งงานแล้ว จริงๆพลังงานขึ้นคำว่า ต้องบอกแบบนี้นะว่าอาจจะมีคนเก่าได้กลับคืนมาหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจากฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาอย่าเอาไปทะเลาะกันนะคะอันนี้มันทำนายโดยภาพรวมเฉยๆแต่พลังงานขึ้นคำว่า ถ้าคุณดูแลหัวใจแฟนของคุณไม่ดีระวังจะมีการเดินออกจากกันเขาเตือนมาเป็นแบบนี้แต่ถ้าคุณทั้งสองคนต่างคนต่างดูแลหัวใจซึ่งกันและกันดีสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายไม่มีปัญหาเหล่านี้ตามมาหรอกค่ะถือว่าไปได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพราะพลังงานขึ้นคำว่าคุณทั้งสองคนหนึ่งนะถ้าสมมติว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันถ้าอยู่ไกลกันโทรหากันบ้างโทรเป็นรูทีนน่ะมันจะได้แบบไม่มีปัญหาแบบโทรเป็นจังหวะเป็นเวลาเช้าเวลานี้โทรคุยกันอะไรเงี้ย มีอะไรก็บอกกันและกันอย่าลืมว่าตัวเองมีแฟนแค่นั้นเลยนะคะแต่ถ้าอยู่ใกล้กันก็หมั่นดูแลหัวใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆกระชับความสัมพันธ์กันบ้างไปกินข้าวด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยมันก็คือมันต้องมีเวลาให้กันและกันนิดนึงเท่านั้นเองมันจะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าพลังงานขึ้นในช่วงนี้ของสำหรับคนที่มีคู่อาจจะแปลว่าต่างคนต่างค่อนข้างที่จะโฟกัสกับเรื่องอนาคตการทำงานอะไรเงี้ยความเป็นอยู่หรืออาจจะแปลว่าคุณทั้งสองคนพยายามที่จะสร้างอนาคตร่วมกันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าเป็นเช่นนั้นสำหรับคนที่แต่งงานไพ่ขึ้นว่าบางท่านมีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกสูงมากๆถ้าคิดที่จะมีก็ไปตรวจพบแพทย์นะคะหมายถึงว่าบางคนอาจจะมีลูกบุตรยากอะไรเงี้ยตามแต่ก็พบแพทย์ดูว่าแพทย์จะพูดว่ายังไงอะไรยังไงแต่มีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกหรือคำว่าบุตรลูกอาจจะเป็นว่าน้องหมาน้องแมวก็เป็นได้แต่เรื่องความรักของคุณที่คนที่แต่งงานค่อนข้างไปได้ดีมากๆนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้ระวังในเรื่องอาหารการกินนะคะการกินต่างๆน้ำหนักขึ้นหรืออาจจะแปลว่ากินน้อยเกินไปบางทีอาจจะทำให้บางคนลดน้ำหนักผิดวิธีก็ทำให้แบบวูบได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ระวังแมลงสัตว์กัดต่อยแมลงแบบพวกสัตว์มีพิษต่างๆคือจะไปไหนมาไหนก็ระวังดีๆแล้วกันนะคะหรือว่าภูมิแพ้หรือว่า แพ้ตามผิวหนังต่างๆอาการแพ้อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นแค่แบบซุ่มซ่ามมีดบกมีดบาดบ้างสะดุดหกล้มมันจะเป็นแบบ ทั่วๆไปอะค่ะไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะส่วนเรื่องการทำบุญอาจารย์ก็จะบอกทุกๆคลิปเลยนะคะว่าพ่อแม่บุพการีหรืออาจจะเป็นผู้มีพระคุณพ่อแม่บุญธรรมก็ได้พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีมากๆกับเราอย่าลืมความกตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญแต่อาจารย์เข้าใจนะคะว่าโลกเรามี2มุมมีมุมที่ dark แล้วก็มุมที่สว่างฉะนั้นอาจารย์ก็บอกเสมอว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของของตนแล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำฉะนั้นก็ ปฏิบัติหรือว่ากตัญญูเท่าที่เรารู้สึกไหวนะคะโดยที่เราไม่เดือดร้อนเท่านั้นเองนะคะอาจารย์มีแค่หน้าที่บอกเฉยๆแต่ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวเราตัดสินใจถัดไปทำบุญนอกบ้านขอดูนิดนึงว่าควรทำกับอะไร ไพ่ขึ้นชัดเจนว่าจริงๆเกี่ยวกับเรื่องโลงศพหรือว่าศพไร้ญาติต่างๆผ้าห่อศพซื้อไปบริจาคซะจะยิ่งดีนะคะเนี่ยเพราะพลังงานขึ้นคำว่าเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายของคนหรือว่าโรงพยาบาล หรือว่าอุปกรณ์การแพทย์นะคะการสร้างโรงพยาบาลหรือว่าการสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับผู้อื่น บางท่านอาจจะแปลว่ารักษาน้องหมาน้องแมวก็ได้หรือมูลนิธิช้างทำเลยนะคะจะยิ่งดีนะคะ นอกนั้นจริงๆการทำบุญทำได้หมดค่ะแล้วแต่เราสบายใจทำแบบไหนที่มันรู้สึกเรารู้สึกอยากที่จะทำอันนั้นคือบุญกุศลจิตกุศลมันเกิดแล้วแต่เวลาทำบุญอาจารย์บอกเสมอทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วคุณจะได้ดีเองแต่ถ้าเราทำแล้วโลภบุญมันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ไม่ได้เท่ากับคนที่ทำแล้วจิตบริสุทธิ์จริงๆเวลาอาจารย์ทำอาจารย์คือทำนะแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนบางคนทำ1 บาทก็คือบุญถ้าจิตใจเราสูงที่อาจจะทำช่วยเหลือมันก็คือบุญทั้งหมดไม่ทำบุญโดยไม่เสียตังค์มีเยอะแยะมากมายการไม่คิดร้ายกับใครการปฏิบัติดีการทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นั่นก็คือการทำบุญโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เราก็ได้อย่างเงี้ยมีหลายวิธีการทำบุญนะคะฉะนั้นทำซะแล้วก็การสวดมนต์นั่งสมาธิอาจารย์แปะเอาไว้ด้านล่างแล้วการบทสวดมนต์บททั่วไปเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้แล้วก็หมั่นนั่งสมาธิบ้างนะคะลองหาวิธีการนั่งสมาธิหาใน YouTube ได้แต่ถ้าบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ อาจจะเป็นการ วาดรูปวาดเขียนออกกำลังกายเล่นโยคะ ฟังเพลงปรับสมาธิ อยู่กับธรรมชาติ social detox มีหลากหลายวิธีทำให้เกิดสมาธิได้แต่ถ้าคุณมีสมาธินะจะบอกเลยวันอังคารสิ่งต่างๆดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณเยอะมากมันคือพลังงานดีๆที่ก่อเกิดในจิตใจของเรานะคะฉะนั้นก็หมั่นปฏิบัติดีละกันอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ชาววันอังคารมากๆขอให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด LIKE กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ